ผมชื่อนายจรูญใจกว้างครับเป็นเกษตรกรจังหวัดตราดในอำเภอเขาสมิงคือถ้าบอกว่าปลูกทุเรียนมันเนี่ยคือผมโตมากับต้นทุเรียนต้นทุเรียนอายุมากกว่าผมอีก
ที่นี่ที่โป่งน้ำร้อนจ้ะพี่ออนชื่อมังออนดาวเรืองจ้ะทำทุเรียนมา ยี่สิบกว่าปีแล้วจ้ะ
นายสมจิตพิมพ์อ่อนปลูกทุเรียนมาก็ประมาณ ยี่สิบสาม ปี หลายสายพันธุ์ด้วยกัน หมอนทอง มีชะนี พวงมณี ก้านยาว
ผมพิภพเชื้อวงศ์นะครับทำอยู่ที่ตำบลซึ้งนะครับอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับ
ป้าชื่อป้าแต๋วจ้าเออชื่อชื่อจริงชื่อละวานสงวนญาติอยู่กับลุงเล็กมาทำสวนมาสี่สิบปีแล้ว
น้องเอามาแนะนำฮะมาให้ลองทดลองก็ปรากฏว่าทดลองใช้เมื่อปีที่แล้วอ่าปรากฏว่ามันมันเห็นความแตกต่างไอ้ล็อกล็อกที่ที่เราใส่เนี่ยตัดได้ก่อนเปอร์เซ็นต์แป้งได้สีได้
พอดีอยากลองด้วยไงเพราะว่ามันเป็นสูตรที่เราใช้อยู่ประจำอยู่แล้วใช้แล้วมันมันดีก็เลยติดใจเลยจ้ะ
เซลล์เข้ามาแนะนำปุ๊บแล้วผมก็ทดลองดูครับลองทีแรกมาทดลองดูแล้วมันมันละลายละลายน้ำดีครับมันก็ให้ผลผลิตขึ้นดีอ่ะทรงรูปโตอ้วนก็เลยก็เลยสั่งกับเซลล์ยาครับก็จะใช้อีกครับคือว่ามันให้ผลผลิตดีครับ
น้องๆของบริษัทโซตัสนะครับได้เข้ามาทำการแนะนำแล้วก็ทดลองการใช้ของของปุ๋ยฟูจิเทคซึ่งเริ่มต้นเราก็ทดลองกันในสูตรของ สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด เราทดลองกันว่าค่าน้ำหนักเฉลี่ยได้เท่าไหร่
ทางโซตัสเขาเข้ามาประชุมที่บ้านแล้วก็แนะนำป้าก็จองเลยเออจองกระท็อปท็อปก็คือเปิดตัวเป็นจอง คือชอบลองของใหม่ดีก็ดีไม่ดีก็ไม่โอเค
เห็นผลคือทุเรียนนะครับดอกดอกรุ่นเดียวกันก็คือจะบานในเวลาเดียวกันแต่คือล็อกที่เราใส่เนี่ยสีของเขาแป้งของเขาเข้มกว่าล็อกที่เราไม่ได้ใส่เรื่องการละลายของของปุ๋ยเนี่ยวันนี้ผมยกนิ้วให้เลยเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยถือว่าเป็นปุ๋ยที่ละลายได้ดีมาก
ใบมันเขียวเข้มเร็วอะจ้ะมันก็สร้างเนื้อสร้างเปลือกทำให้ลูกเต็มพูดีค่ะเร่งลูกให้ใหญ่นะแล้วก็เร่งสีให้สวยจ้ะจุดเด่นนะคะคือละลายน้ำง่ายนะแล้วก็ได้ผลเร็วก็ใช้ทีแรกก็ติดใจเลยนะเพราะว่ามันได้ผล
ใช้ช่วงกำลังสร้างเปลือกครับสร้างเปลือกสร้างเม็ดใส่สูตร สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด พอโตมาประมาณสักเข้าสักสองโลครับเริ่มสร้างเนื้อก็ใช้สูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ มันก็กล้าเอาลูกไว้เยอะรูปทรงมันโตทรงเนื้อมันเยอะมันอ้วนเราก็เอาไว้เยอะปีที่แล้วสามสิบห้าตันครับปีนี้ก็กะอยู่ประมาณห้าสิบตันได้ครับ
จุดเด่นของปุ๋ยฟูจิเทคนะครับก็คือหนึ่งเราใช้ในปริมาณน้อยแล้วค่อนข้างละลายเร็วแล้วก็ลูกโตง่ายๆอย่ามองว่ามันแพงอย่ามองว่าแบบมันราคามันเกินไปอะไรอย่างนี้มองอย่างเดียวก็คือขอให้เปิดใจรับในผลิตภัณฑ์ใหม่ๆซึ่งมันเป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่เราต้องต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ
อยากจะให้มาลองทดลองใช้นะครับไม่เอ่อลองลองเทียบระหว่างปุ๋ยซัลเฟตแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟูจิเทคเทียบกันดูว่าเราใช้ใช้แล้วเนี่ย ผลผลออกมาแล้วเหมือนกันไหมหรือมีมีความแตกต่างกันไหมสำหรับตัวผมเนี่ยผมมองว่ามีความแตกต่างคือดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำใบฟื้นต้นเรื่องของการขยายลูก เร่งเร่งแป้งเร่งสีคือผลผลิตเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตัน ที่ผ่านมาในระยะ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา แต่อย่างปีนี้ผลผลิตหลังจากที่ใช้ปุ๋ยฟูจิเทคเนี่ยผลผลิตเพิ่มขึ้นก็คือเปลี่ยนปีปีนี้ก็คือ อยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบ ตันเพิ่มขึ้นมาอีก สิบ ตัน ในในส่วนของในส่วนของสวนผมพื้นที่พื้นที่ปลูกเนี่ยยี่สิบไร่ครับถือว่าคุ้มค่าเลย
พี่ออนลองใช้มาแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้สองปีแล้วค่ะอืมมันดีจริงๆอะค่ะผลผลิตมันเพิ่มขึ้นเยอะเลยไม่ต้องไม่เสียดายตังค์ที่ซื้อถึงจะเอ่อราคาสูงแต่คุณภาพมันก็สูงตามค่ะมันก็คุ้มกับการที่เราลงทุนไปก็พี่ออนใช้ฟูจิเทคเนี่ยก็ลำไย ทุเรียนลองกองก็มีน้ำมังคุดก็มีเออก็ใช้ได้ผลทั้งหมดอะจ้ะก็อยากชวนมานี่แหละค่ะใช้ฟูจิเทค
เดี๋ยวก็จะทดลองแนะนำพวกครับที่ใช้ว่า ใช้ฟูจิเทคแล้วมันจะดีดีมากกว่าเดิมเยอะครับก็คิดว่าจะแนะนำพวกพวกหลายคนอยู่ครับ
ก่อนป้าใช้นะพื้นที่ก็เท่านี้แบบนี้ปีนี้ป้าเพิ่มมาได้ยี่สิบตันนะปีนี้ป้าได้เกือบร้อยตันพอลูกเท่าเท่าไข่ไก่หรือเต็มที่ก็เท่าเท่าแค่แค่นี้แล้วก็ใส่สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ดของเขาแล้วพอลูกเท่ากระจับแล้วว่าตูดจะแหลมให้มาใช้สิบห้า ห้า ยี่สิบไม่ผิดหวัง
ของต่างๆเหล่านี้เราต้องยอมเปิดใจเพื่อที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาเพราะว่าหนึ่ง วันนี้เป็นเป็นเทคโนโลยีในการผลิตของประเทศญี่ปุ่นนะครับเราต้องรับอะไรที่มันเป็นใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อที่จะมาปรับปรุงเข้ากับสวนผลไม้เราตอนนี้เราจะแบบ เข้าสู่ยุคใหม่ของของทุเรียนแล้วมันเป็นเชิงอุตสาหกรรมแล้วทุเรียนตอนนี้ก็คือทำเพื่อการส่งออกโดยเฉพาะ